ฟิน ฟินไปไหนวาเดนแล้วก็ตัวใหม่
What the fuck
โอเค
ไม่โผล่ไม่ไม่โผล่
อีกอย่างเนี้ยฮะเรียกมังกี้ป่ะ
โอ้มันอย่างนะฮะ
เออนะ รู้เลย เดี๋ยวรู้เลย
รู้เรื่องรู้
เดี๋ยวรู้เลย อี
แกครับ
แฟลป
แบบ
แฟลป
จาก
มันจะมีให้ดูมันจะมีกด เอฟ เก้า เนาะ เอฟ เก้า Art เนาะ
โหลดได้ไหมแบบ
จากเว็บ <laughs> เว็บ Google อ่ะมาต่อเลยเออเมื่อกี้รอโหลดนานนิดนึง เอ้ยซื้อของซื้อควา
เนี่ยนะ
อ่านแล้วดิ
งานเนี่ย
อ่านแล้วดิ
สวัสดีครับผมมาพูดแทนเพื่อนผมนะครับ เออเน็ตมันกากนิดนึงนะครับ
<laughs>
ผมวันนี้ผมจะมาเล่นเก็บตังค์เบปโป้นะครับแมทมาร์กิ้ง
อ่าอ่าฝั่งฝั่งเรามีตัวอะไรบ้างมาเล่าเลย
มีมังกี้นะครับเพื่อนผมจะอ่านเองนะครับมีโซคิปเปอร์มีเดอะเมดแมนนะครับมีเพปโป้ผมเองนะครับโซลิลิ
อ่า แล้วแล้วฝั่งเขาล่ะฝั่งเขาล่ะฝั่งดิฝั่งเฮลบอลล่ะ
มีโนแมนครับ มีโนแมนแล้วก็มิสเลเยอร์มอลทีเซอร์ อะไรวะ
ฮันเดอร์
บิงเกอร์ แล้วก็อะไรวะ ตัวใหม่ตัวคอยไม่รู้เขียวๆพอ
<laughs> ยิงเลยเนี่ยยิงเลยเนี่ยยิงเลยเนี่ย
นี่เราจะมาโชว์กากอะ มาดูว่าจะแพ้หรือชนะนะครับ
โอ้ยดูเกมชนะแน่นอน ดูเกมได้ชนะแน่นอน
แพ้ร้อยเปอร์เซ็นต์นี้
โลโลได้ยิน
โอ้ย
ครับผมครับผม
ไหมครับ
เดี๋ยวกินกันมา
เออนะเวลสองเวลสอง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับผมครับผม
ตลกว่ะ
<laughs>
โอ้ยโอ้ย
เก็บเลยครับ
เออ
กี่โดนตอกครับ
ที่รอเราเก็บ
ลืมดู
แต่ปุ๊บโอ้
โซปาคอ
ผมแฟชั่นอะไรมาเนี่ย
ต่อคีบ
ถึงกันแหลกอ่ะ
คีบยังมีเอฟเฟกต์
ขนาดนี้ยังแหลก
แลกยูโอเค
เออยังอันนี้ดีละดีละมามาโอ้แม่งตัวตีไกลหมดเลย
ดูการควงของตัวติ๊ก
ไอ้เย
ไหวไหมไหวไหมขอเสียงหน่อย
ฮันเดอร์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 
เดี๋ยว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 
โอ้ยช็อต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 
ระวังนะครับ
ไม่
โอ้
ไม่ตันเลยวะตันเลยวะ
เดี๋ยวก่อนดีจะรีบไปไหนแล้วโอ้คนวิ่งยังไม่ทันเลยนะ
หมายถึงโซสติ๊ก กูตายเลย เลยรู้ไหม
มีสตัน
ตันตัวปลอมเป็นนะเนี่ย
ไม่โคตรโหดเลยตันตัวปลอมอ่ะ
ตัวจริงไม่เคย
สวยครับสวย
ตัวแรกอะตัวแรกไปแล้ว
เป็นของ
ฮันเดอร์ฮันเดอร์จะทำอะไรจะฮันเดอร์
ขอ กับกับเบย
อย่ากลับหมดสิ
ตัวตีใจเยอะนะโซลิปเปอร์ โซสคิปเปอร์
อ่ะในเวลา ในนาทีที่สองนาทีสามสามสิบเก้าวิ อ่าก็
นาทีที่สอง
อ่าก็เรียบร้อยไป นะ
สกอร์หนึ่งหนึ่งครับ
บัตรลัดก็
คุณภาพไม่เกตอยู่นะครับ
ตอนนี้แมนยูได้ตีเสมอเขาเลยครับ
นะครับ
เป็นหนึ่งหนึ่งแล้ว
ครับผม
เชลซียิงไปก่อนหนึ่งลูก
อยู่มันออกช่องเลยฮะ
ตลก ตลกไหม <laughs> เราปล่อยมุกแล้วเนี่ย
<laughs> สกิปเปอร์กลับก่อนเลยฮะ ฟาร์มจนเกิดอ่ะเดี๋ยว
กับความ ตัว ม่วงแต่ตัวอะไรนะ
มามามาเดี๋ยวเดี๋ยวมาไปไปพร้อมยังพร้อมยังไป
กลับกลับครับกลับกลับครับวิ่งเลยครับ
ไป
ไล่ไล่
วิ่งครับ
เดี๋ยวจะเปิดนั่นแหละ ฮันเดอร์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 นะเดี๋ยวโอ้ย
เอ้า
โอ้ย
เชี่ย
โอ้ในเมื่อโซมันเล่นพิเรนขนาดนี้ ผีบ้าจริงๆผีบ้าจริง
ใจเย็น
ๆนะตอนนี้ก็โดนกดอย่างแรง โดนลอยป้อม
ครับสวัสดีครับ
ข่าวอ่ะมีแววร้อยป้อม
โดนกดอย่างแรง โดนกดอย่างแรง อ่ะเดี๋ยวผมดึงเดี๋ยวผมเอามาให้ อ่าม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 าลุ้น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 อ้าวว่าแล้ว
มายังไงครับ
เลตัวไหนตัวไหนตัวครับ
ก็
มีตัวปลอมแห้งแห้ง
ตอนนี้ตัวปลอม
แห้งแห้ง
ของ
ทำท่าเป็นหนี
ปลอมปลอมปลอม ตัวจริงมันจะมีไฟที่เท้า
โอ้โอ้
รังเกียจอะไรขนาดนั้น
อะไรไหมอะไรไหมอะไรไหม
มันอยู่ที่เท้าหมดเลยอ่ะ ไฟมันติดเท้าหมดเลย
เหี้ย จะไปรู้เลยสัก
ตีมันดิตีมันดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไม่กล้าตีมานาน
ตีมันหน่อยครับ
อันนี้ตัวปลอมตัวปลอมตัวปลอม เฮ้ยโซฮิปเปอร์ลองตีบิทเลยตัวนี้ดิ ไม่ใช่มั้ง ไอ้ดินสีม่วงอ่ะ โซคิวเลอร์ ไอ้เบียวมอ ไอ้สีม่วงที่เราที่มันตีไกลๆอ่ะ ลองไปตีไอ้เหี้ยบิสเลหน่อยดิ
โอ้ยช็อตอย่างเดียว
ทำท่าเป็นหนี รูนมันก็หมด
นั่นไง
หมดแล้ว
ตายเข้าหลุมเลย ตายเข้าหลุมเลยนั่นไงวิ่งไงตัวตัวเรื่อยๆเรื่อยๆไง
เอามันเลยไหม
เอาเลยม้อย
แน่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 
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตักตักให้ ตักให้ตักให้ ไปเลยไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวยังยังยัง
โอ้ย
มาเลย เอาดิ ไป
สวยครับสวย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 
สวยงาม
ป่าป่าป่ากลับแม่งเลยไม่ไหวอะ
เป็นความเจ็บปวดที่งดงาม
<laughs> ตายทั้งทีม
ตายแค่สองสามตัวเอง
เด็ก
รออย่า
ไม่ตายสักตัวเลย
มานา
แมนยูตอนนี้แมนยูได้นำไปแล้วครับหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
สามประตูต่อสอง
ครับผม
เชลซี โดน
โดนครับโดนยิงฮะ
ใช่สามประตูต่อสองหรือเปล่า
เป็นความผิดของเป็นความผิดของผู้รักษาประตู
ฮันเดอร์ฮันเดอร์ผู้รักษาประตู
เออ ไม่ใช่ความผิดครับมึงจะเอามานาไหมครับ มานา
ไม่กดอ่ะอ้าวใครใครออกนี่
กา อืม
โอ้ย
รู้สึกว่าจะหนีเฮ้ยเฮ้ยลูกไฟโอ้
อ่า
ชนเสาโกเด้งออกไป
เริ่มมันต่อ
ไหมครับโดนไหม โดนไหม
เอามาโซโซโซเตรียมครับโซ
โซเตรียมตันไว้เลย
ตัวติ๊กเป็นตัวติ๊กเป็นผู้รักษาประตูอะ ตัน
save save วิ่งเข้าไป save เฮ้ยตัวสกัดครับ
ตันไหนตัวติ๊ก
กล้องหลังอะ
เห็นไหม
นั่นไงเปลี่ยนเปลี่ยนนะ
เอา ยิงแล้วไง
ดุแล้วดุแล้ว
โซติ๊ก
เราจะคุมปืน
เตรียมนะ
เราไม่
ดุดุแล้วดุแล้วมันดุแล้ว
โซสติ๊กเตรียมนะเดี๋ยวผม stun เข้าเลย
มองไม่เห็นอะมีวาดไหมนี่
โอ้ยมืดเลยเดี๋ยวผมซื้อวาดนะครับ
ตัว มันตีทิ้งละ
อย่าเพิ่งใส่ skill สิครับ
เดี๋ยวผมซื้อวาดก่อนดีครับ
โอ้ฟาร์มจนเกิดอ่ะนี่นี่นี่ยิงมันดียิงมันเลย
อ่าเห็นแล้ว กว่าจะเห็นได้
ปะลูน ลูนลูนปะ
โกโกที่ติดครับ
มัน
ผมได้แอตตีแล้ว
โซ มึงโดดทำไมวะเนี่ย โอ้ยกผิดนะครับ ยกผิดตัว อยากอยากอยากโดดไปข้างหน้าผมไหม นี่ไปกิน อะไรมึงอะไรโนมิกติก
ไม่โดนนะ
มิกติกเลยมึง บีเด้อครับ เฮ้ยบีบอยบีบอยครับ
กลับทางอื่นก็ไม่กลับนะ
โซคิปเปอร์ไว้อะไรด้วยครับไว้อะไรให้โซคิปเปอร์ด้วยครับ
ตายครับตายฮะ
ไม่ตาย
แป๊บ ไม่ตาย
มาใครจะเอามานามานี่ครับ
เอาไปเถอะเต็มแล้วน่ะนั่นแน่
ยังไม่เต็มเลยเนี่ย
ให้แต่คนอื่นตัวเองไม่เอาเหรอ
เออ
เอาดิเอาดิ
โอ้ double เด้อโอ้โห
เฮียอะไร double เดี๋ยวดู ดูนะ สกอร์เริ่มห่างรีบๆเอาเลยบอ โซโซเตรียมเฮ้ย
มันมันวางมันวางแท่นเลยนะ
ไทม์ฟอร์เมอร์เมื่อกี้เสียเหมือนที่ไหน
มาเดี๋ยวรอโนแมดมา
โอ้ย
โอ้ยังจะยิงโดนอยู่เนาะ
ตัวปลอม
มั้ง
ไงตัวจริง
นี่นะนี่เลย โดนแต่ตู
เชี่ยปักกี่ตัวครับ อย่าอย่าตามอย่าตามอย่าตาม
กลับเลยครับกลับเลย
เมื่อกี้ปักกี่ตัว ยกคลิปมาเฉยเลยอ่ะ น้ำนะ
มันบอกว่าจะกินโคลาตอนนั้นอ่ะโคลาโคลา
โอ้ย
อืม
เอาโคลาไหม มันบอกว่า
อะไรอะไร
โคลาอยู่
ขำมากครับขำมาก
โคลาตอนนั้นอ่ะ
ขำเกิน
เดี๋ยวพี่มานะ
ขำเกิน
มันยิงอ่ะโคลาโคลามาโฆษณาโคลานะ
ขำเกินนะไปเนาะ ไปไปไปครับ
โคลา
ไปไปขำให้เขาเลย ขำให้เขาเลย
จะกินโคลาไหมมันบอกอ่ะ
ขำให้เขาเลย
โคลาอยู่
โคลาโคลา
ตอนมันยิงอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยสีม่วงระวังไว้ตัวตัวสีม่วงระวังไว้
กลับผ่านเลยกลับบ้านไป
เดินกลับเลย ไม่ต้องห่วงผม
ไปเอาเลือดก่อนไป
มามามาจะตามเรามา
อ่ามา
เขียน
เอาเอาแมงไอแมงที่มันยิงจุบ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 เนี่ย
โอ้ย
กดใช้
เหี้ย
เข้าเลือดให้กด ช้าดิ
เดี๋ยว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 
มัน
อีกแล้วมึงวางดีโด้แล้ว โอ้โห กระบาดครับ
มันยิงไม่ยั้งเลย
อ้าวดีอยู่
อีกแล้วกูจะตายห่าแล้ว
ผู้รัก ผู้ผู้รักษา ผู้รักษาประตูแมนยูดี แมน
ยิงอีกละเอาอีกละเอาอีกละเอาอีกละ
เออมันตีหน่อยครับ
สงสัยเป็นกองหน้าที่ชอบยิง
มาแวว
เฮ้ยวาดหน่อยวาดหน่อยเฮ้ย
เอาเลยบอ เอาเลยไหมเอาเลยไหม อีเชี่ยเนี่ยมึงยืนนิ่งเนี่ย ไปเลย มึงเกือบตายซะ ชาร์จแม่ง สะเก็ดระเบิดไปแล้วตาย
โอ้ได้แค่ตัวเดียวก็บูนโหอะ
ต้อง ไม่ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยได้มาตัวเดียวแถมตายด้วย
ก็ได้มาตัวเดียวไม่ตาย
อ่ะ
ได้มาตัวเดียวแต่ไม่ตายเนาะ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 
ได้มาตัว
สองตัวเนี่ย
ครับ เมื่อกี้ได้ตัวเดียว
ครับผม
โนโนโน
ผม เอาเล็บกูดมัน แค่สะกิด
เนาะ
เล็บเล็บกูด
สะกิดแรง
สกิดแรงไปหน่อย
สะกิดแรงไปหน่อย
สกิดสกิดใส่โนแม่แรงไปหน่อย ภาพ
รู้เลยอ่ะรู้เลยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยนาย
แต่ผ้าหลุดดาบหลุดเลย
มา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  เตรียมตัวนะครับมังกี้ เตรียมตัวนะครับคุณมานี่เลยครับคุณวิ่งมาเลย เตรียมรอบนชายฝั่งนะครับ แตกอีกรอบเดียว
ได้อีกแล้วครับ
ชำนาญเหลือเกิน การเลือกเอา
ผมชำนาญ
การเอาผ้าหลุด เดี๋ยวเดี๋ยวเอาที่เชิงโดน
แก้ผ้า ผมชอบแก้ผ้าครับ ก็เลยชำนาญเรื่องแก้ผ้า
ชอบชอบกระชาก แม่แม่ชอบกระชากผ้า
โอ้โอ้มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เราจะโหดตอนนั้นแหละ
โหจริงๆด้วย
เฮ้ยดีโดเฮ้ย
หลบให้ฮันเดอร์หลบให้ฮันเดอร์
ไม่ใช่ดีโดโคล่าครับ
โคล่า นี่มันมาแล้วโอ๊ย
มันพูดว่า
โดนไปแล้วหนึ่งนัด
แปลกไหม
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
ประตูดี
กี่กี่มา
<laughs> มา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 
กี่ไหนวะ
อยู่นี่อยู่นี่
ไปแย่ไหมตรงนู้นวะ
จะได้โดดทันนี่
เขาบวกกันตรงนี้ไปทำไมแย่อะไรตรงนู้นวะ
โอ้อยากแต่ก็อยากบอกนะเออครับ
มานี่มานี่
โบให้เรียนโตติดตามตัวกอง
มาครับ
ผมยังไม่ได้กลับบ้านไปออกของเลยนะเนี่ย
เฮ้ยมันรอ
เฮ้ย
ออกรองเท้าอันเดียวเอง
เดี๋ยวก่อนนะครับ จะกลับทำไมเนี่ยมีมีลิงเนี่ย
โดน อีกแล้ว จะไม่เข้าครับ คนละสองสี่
มาบุกแม่ง
มามาคาคาป้อมเลยคาป้อมเลย
ไอ้สัสกูขอไอ้เหี้ย
อะไรนี่
ไหนเหี้ย โหตีรอบเดียวมึงนะ ตุ๊บตุ๊บ โอริเปิดตีแรง
เอาว่าจะล้างสักหน่อยว่าจะเอาเล็บสปีดสักหน่อย
จะล้าอีกแล้วเหรอ
เอาไม่ใช่เอาเล็บสปีดเฉย
อะไรของมันนี่
เอาครับนี่
นี่นี่นี่
เอาป้อมมึงก่อนดี
มีเรื่องของยาว
โอ้มีมีมีโคล่ามาโคล่ามา
เดี๋ยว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 
มังกี้มังกี้ออกมาโคล่ามาแล้ว ระวังเขาให้กินโคล่า
โซติสไม่เปิดเลยอ่ะ
ตัวที่พี่เขาหันเล่นสงสัย
นะนะมีควางด้วยมีควางด้วย
วางแข่งกับโซติ๊กไหม
เบยเบยเบย
พี่แข่งกับผมไหมพี่แข่งกับเอ็กเมนนะครับดูท่าเต้นผมก่อน
เหรอ
ยิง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 
แม่ง
สตันสตัน
สตาร์ท กีต่อยอะ
โอ้ตายห่าเลย ไม่รอดไม่รอด
ต้องแก้แค้น ต้องแก้แค้น
สวยงาม
เครียดเกือบตาย ลุย
หลัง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  มาเลยเฮ้ย
ได้ไหม โห ชนะอย่างสวยงาม ขอบคุณที่เล่นร่วมมือครับ
ครับผมครับผม
ไม่ยอมครับผมจะเปิดอันตีตีป้อมมัน
ขอบคุณที่เล่นร่วมมือ
ผมจะให้ป้อมมันโดนผมจะให้ป้อมมันตีตีจนตาย ตีตีดิตีดิอ่า
ผมเปิดอันตีแล้วครับ ผมเปิดอันตีแล้ว ขับเร็วเลย แล้วผมก็จะตายด้วย
<laughs> โยนไปที่ป้อมเลย ออกดีกว่าออกดีกว่า
เดี๋ยว
โอ้ยไร้สาระ
ตีป้อมกัน
ออกดีกว่าครับต้องออกต้องออก
อ่าด้วยสกอร์สามต่อสิบสาม
ป้อมกัน
โคตรโหด
ทำไมอ่ะ
เออ
กูได้
อะไรนะออกแล้ว มามา
เพิ่มยังไง
มาจบคลิปอะ
ยังไม่เป็นเลยเหรอ
จบคลิปอะ
อ๋อกดละ
จบคลิปดีกว่า ครับสวัสดีครับ